ของปลอมพี่ ปลอมแท้ๆไม่มีจริงผสมโดนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
1,400,000มันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของแม่ผมอะผมแอบมาซื้อยังไงเช็คให้ผมอีกทีนึงนะ
เช็ครอบที่3แล้วตีลังกาเช็คยังไงก็ของปลอมไอ้คนขายพี่คงวิ่งหนีไปแล้วอะ
แม่ครับผมขอโทษแม่คงเหนื่อยมาตลอดชีวิตสินะมันความผิดของผมเอง
ไอ้หยาอาคิว หรือเป็นอะไรหรือเปล่า
คุณลุงครับมันความผิดของผมเอง มันความผิดมหันต์เลยเมื่อก่อนน่ะแม่อยู่อย่างประหยัดอดออม แต่ทุกวันนี้มันไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้ว
ใช่ครับไม่มีอีกแล้ว ผมอะ เป็นลูกอกตัญญูเป็นลูกที่ล้างผลาญอะ
อาคิว อาคิวหรือใจเย็นๆก่อน อะไรวันก่อนก็ยังคุยกันอยู่ดีๆ ทำไมอาซีถึงด่วนจากไปเร็วแบบนี้นะ ฮัลโหลอาฝน หรือจำอาคิวได้ไหมแม่ของอาคิวอ่ะเสียแล้วไอ้ยาว่าเห็นอาคิวอ่ะถือกดกับตาเลย รีบมารีบมา
ไม่ได้ ทิ้งไปก็น่าเสียดาย ซื้อมานั่งแพง
อาคิวเอ้ย หรือทำใจดีๆไว้นะอาคิว
ครับ เชิญคุณน้านั่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้มน้ำมาให้
อาซีเอ้ยหรือคงเหนื่อยมามากแล้วสินะแต่ก็ไม่น่าด่วนจากกันไปไวขนาดนี้เลย
คุณน้าครับ มันเป็นความผิดของผมเองแม่ผมอะ เหนื่อยมามากแต่สุดท้ายแล้วก็เหลือแค่นี้นั่งก่อนเถอะครับ
อาคิวเอ้ย หรืออย่าเศร้าไปเลยนะเดี๋ยวแม่หรือจะมีห่วง
น้าเป็นห่วงผมดีกว่าถ้าแม่ผมรู้เข้าอะผมโดนตีตายแง่
แม่เขาก็ไม่อยู่แล้วทำไมต้องตีด้วยล่ะแม่เขาก็เลยอยู่แค่นั้น
ก็พ่อเหลือแค่นี้อะดิพวกน้าก็รู้ดีว่าแม่ผมเป็นไงแม่ผมอะยกให้เงินสำคัญกับชีวิตอีก
นี่ลืออย่าพูดจาส่งเดชกับแม่ลือแบบนี้นะ อาซีอย่าถือสาอาคิวเลยนะเดี๋ยวอัวจะสั่งสอนให้เอง
เรื่องนั้นอะอย่ากังวลไปเลยครับแม่ผมอะคงอีกสักพักกว่าจะกลับมา อ๋อน้ำเดือดละ
แม่เพิ่งเสียไป2 วันเองจะกลับมาอีกแล้วเหรอ เขาน่าจะห่วงลูกเขาอะ
น้ำครับ
คิว
อะไรเหรอครับคุณน้า
วางไว้ที่บ้านแบบนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ
เรื่องเนี้ยผมก็ยังกังวลอยู่เลยครับ เนี่ยเป็นของดีของแม่ผม ช่วยเสริมสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อ
เฮ้ยพอเถอะพอเถอะ
เฮ้ยพอเถอะ ถึงมันจะเสริมสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อแต่อาซีคงไม่ดีใจหรอก
ทำแบบนี้ไม่กลัวแม่นายเสียใจหรือ
แม่ผมอะ ถึงจะเป็นคนประหยัดแต่แม่ผมก็ไม่เคยตระหนี่นะครับไม่ต้องเกรงใจหรอก
เฮ้ย
เฮ้ยพอพอพอ
พวกน้าไม่ต้องเกรงใจหรอกนะครับถ้ากลัวรสชาติจะไม่ดี เดี๋ยวผมกินให้ดูก่อนก็ได้
เฮ้ยอย่า
อย่าคิวพอได้แล้วคิว วันเนี้ย ที่อัวมาหาลือ เพราะอัวมีธุระจะคุยกับลือ อัวว่าลือหาทำเลดีๆเอาไปลอยน้ำดีไหม
นะ อยากให้ผมเอาไปลอยน้ำเหรอครับ ผมทำไม่ได้หรอกครับเสียดายแย่ผมไม่ยอมเสียเปรียบเด็ดขาดผมจะหาคนมารับช่วงต่อผมจะขายมัน
ใครเหรอนี่มันแม่ของแกเลยนะ
ใช่ หรือจะขายได้ยังไง
แต่เนี่ยมันเงินเก็บทั้งชีวิตของแม่ผมเลยนะ ถ้าเอาไปลอยอ่ะก็เสียดายแย่นะสิผมจะขายมันในราคาสูงด้วย
ไอเด็กนี่แกมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอยู่หรือเปล่า
ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีจะมีมันไปทำไมที่คนอื่นยังไม่มีเลย ผมจะขายมันให้กับคนที่เอาเปรียบผมอ่ะ
อัวไม่แปลกใจเลยนะที่ลือกลัวแม่ลือจะกลับมาตีอัวก็อยากจะตีลือเหมือนกัน
ลบหลู่แม้กระทั่งแม่ตัวเอง แกนี่มัน
ไม่ใช่แบบนั้นนะ ผมไม่ใช่นักสะสมนะที่จะมาวางโดยไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะ
เอ้าอะไรกันคะเนี่ยอยู่กันเต็มเลย เอ้า
โดนผีหลอกกลางวันแสกๆเลย จะทำยังไงดีอะเรา
ก็หนีสิ อัวไปก่อนดีกว่า